Z T V.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับเอ๊ะและ ztv กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่ช่วงแรกกับ Z Travel ในวันนี้ หนุ่มแอมเขาจะพาเราไปสัมผัสธรรมชาติกับคาเฟ่ในกรุง มีกิจกรรมให้ทำมากมายกันที่บาลากัตลันลาแลนด์คาเฟ่แอนด์ฟาร์มตามเขาไปแซ่กันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้ว Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu นะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่นี่ครับบารอกัตลั้นลาแลนด์จะลั้นลาแค่ไหนจะมีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้างไปดูกันเลยครับ นี่ครับส่วนของคาเฟ่จะเป็นสองชั้นนะครับเหมือนเป็นโรงนาขนาดใหญ่ๆเลยครับด้านในก็นั่งได้แล้วก็บริเวณด้านนอกครับก็สามารถที่จะนั่งได้ด้วยครับ โอ้โหแบบแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับตรงนี้จะเป็นจุดสั่งอาหารนะครับทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มสั่งตรงนี้เลยครับแล้วก็เดินมานั่งชิลๆด้านนี้ได้นะครับมองเห็นวิวด้วยและด้านบนก็มีด้วยนะฮะเป็นสองชั้นครับก็สามารถที่จะขึ้นไปนั่งทานอาหารได้แล้วก็ชมวิวได้รอบด้านเลยครับ พื้นที่นี่กว้างมากนะครับโซนนี้ที่เห็นเนี่ยเป็นโซนที่ให้อาหารสัตว์ครับไม่ว่าจะเป็นแพะเป็นกระต่ายนะครับโอ้โหมีเยอะมากๆครับ บริเวณที่นั่งโต๊ะนั่งนี่มีให้เลือกเยอะจริงๆครับหลายมุมด้วยมากันเยอะๆเป็นหมู่คณะอะไรอย่างเงี้ยนี่ไม่ต้องกังวลเลยนะครับพื้นที่ที่กว้างขวางรองรับได้เต็มที่ครับ มีลูกเล็กๆนะฮะไม่ต้องห่วงครับมีบริเวณให้เด็กๆเนี่ยเล่นได้เป็นสนามเด็กเล่นครับเล่นทรายเล่นอะไรเต็มที่ได้เลยครับ สายแคมปิ้งครับถ้าหากว่าไม่อยากไปต่างจังหวัดในกรุงเทพที่นี่มีรองรับด้วยนะครับที่เห็นทั้งหมดตรงนี้เป็นพื้นที่เอาไว้กางเต็นท์ไฟพร้อมห้องน้ำพร้อมทุกอย่างพร้อมเลยนะครับเอาเต็นท์มาเอาอุปกรณ์แคมปิ้งมากางเต็นท์ได้เลยครับ ในนี้อย่างที่บอกฮะกิจกรรมเยอะจริงๆครับขี่ม้ายิงธนู เอ ที วี มาแล้วขอลองยิงธนูหน่อยฮะไม่ได้ยิงนานแล้วไม่รู้จะเข้าเป้าเปล่ามา เราต้องใช้ความรู้สึกในการยิง ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่จบแล้วก็ครบในที่เดียวเลยที่นี่แหละครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu นะครับต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ